สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ เดี๋ยววันนี้โบจะพามาดู ศัตรูพืช ของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัญหาให้กับ โบตอนนี้นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เวลาโบอนุบาลโบจะเอาไว้ใน อ่าโรงเรือนตัวนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยมันเกิดปัญหานะคะ เดี๋ยวพามาดูปัญหา นี่คือปัญหา นกแอบมากินต้นกล้าของเราเกือบหมดเลยนะคะนี่ พวกนี้ แล้วก็มีอีกถาดหนึ่งค่ะ แล้วก็ถาดนี้นะคะ เพราะว่าพวกที่ถาดที่ยัง เหมือนพวกนี้ เพิ่งเอาลงวันนี้ก็เลย นกยังไม่มีสิทธิ์ ก็คือเสียหายไปมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรือนอนุบาลของโบเอ่อไม่ไม่ได้มีเป็นแบบมุ้งกลางหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เหนื่อยจริงๆ แต่ก็ยังดีที่มันยังเหลือไว้ให้ปลูกอยู่นะคะ พวกนี้ก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่า ถาดนี้อยู่ขอบเพื่อนๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นปัญหานะคะ แต่พอทีนี้มันมันเหมือนแบบมันไปเรียกเพื่อนมานะคะ มันไปเรียกเพื่อนมาแล้ว แต่ละวันมันก็จะ ก็คือตัวที่อนุบาลไว้ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดวันมันก็กินนะคะ ตัวที่ลงถ้วยปลูกแล้วมันก็กินนะคะ แล้วพอย้ายพวกถ้วยปลูกนะคะ ไปปลูก มันก็เลยมากินพวกต้นกล้าที่ยังอยู่ในฟองน้ำนะคะ ก็เลย จะแก้ปัญหาโดยการ หามุ้งมาล้อมนะคะ หรือว่าเป็นตาข่ายนะคะ แต่ว่าก็ต้องรองบประมาณอีกก่อนนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่จะทำมันต้อง มีงบทั้งหมดเลยนะคะ รู้ว่าจะหาอะไรมาใส่แต่ว่า <laughs> เราก็ต้องประหยัดงบด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าประหยัดงบแล้วไม่ ไม่หาซื้อมาใส่เลยก็ยิ่งจะเสียหาย พืชผล การเกษตรของเราไปอีกนะคะ วันนี้โบเพิ่งลองย้ายมาไว้ที่โรงเรือนใหม่นะคะ แต่แต่ยังไม่ไม่เห็นความเสียหายเกิดเพิ่มขึ้นนะคะ พวกนี้ เดี๋ยวจะลองไว้แบบลองวางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นปัญหาอีกน่าน่าจะได้ล้อมมุ้งจริงๆ ล้อมตาข่ายจริงๆแล้วนะคะ ที่บ้านมันจะเป็นแบบ คือคือบริเวณบ้านของโบมันจะเป็นแบบอยู่กลางทุ่งเลยก็คือ ล้อมรอบประมาณรัศมีประมาณห้าหกร้อยเมตร หรือเกือบกิโลนึงไม่มีบ้านคนนะคะ น่าจะประมาณหกเจ็ดร้อยเมตรนี่แหละค่ะ ก็คือบ้านทางฝั่งขวาก็ประมาณนี้บ้านฝั่งซ้ายก็ประมาณนี้ก็คืออยู่กลางทุ่งเลยนะคะ พวกนกก็เลย หาแหล่งได้ง่ายนะคะ ที่มีก็จะมี ที่เห็นลงมาเล่นที่ลานหน้าบ้านเป็นประจำก็จะมีนกเขา มีนกเอี้ยงนะคะ นกเขาแล้วก็นกเอี้ยง ที่ลงมาเล่นประจำ เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งแบบมีปัญหาก็คือทากทากขึ้นมากิน ผักนะคะแต่ว่าส่วนมากทากจะอยู่ อยู่ที่กล่องปลูกเยอะมากกว่านะคะเพราะว่ามันใบมันเยอะกว่าพวกนี้นะคะพวกนี้จะเป็นนกมากกว่าที่มากินนะคะ แต่ว่าพวกเชื้อราใบจุดพวกอะไรเนี่ยไม่ไม่เป็นค่ะไม่ค่อยเป็น ปัญหาก็มีให้เรา ไว้แก้เป็นประจำนะคะเพราะว่าหลังจาก ฝนถล่มโรงเรือนของเราไปแล้วก็ยังมา เหลือนกอีกที่เราต้องจัดการนะคะ เนี่ยพอพูดก็บินผ่านเลยแทบจะลงมา เกาะที่หัวคนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้าประมาณเจ็ดวันนะคะ พวกนี้สามถาดเนี่ยเพราะว่าโบเพาะเพาะทีละสามถาดนะคะ ทีแรกเนี่ยก็ อ่า ก็เสียบไว้ขอบๆนะคะพอทีนี้อ่าเราเราก็คิดว่ามันโตแล้ว อ่าน่าจะแข็งแรงแล้วโบก็เลือกเอาเฉพาะต้นที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ต้นที่ปลูกไว้เสริมโบก็ อ่าถอนทิ้งหมดเลยนะคะ แต่ว่านกมันก็มาแอบกิน <laughs> หมดเลยน่าจะได้ปลูกประมาณ ยี่สิบสี่ น่าจะได้ปลูกประมาณสามสิบกล่องนะคะเพราะว่าโบวางแผนว่าจะปลูกครั้งละ อ่าสิบสองอ่าสามสิบหกกล่องนะคะก็คือเป็น คิดเป็นฟองน้ำ ก็สามแผ่นนะคะ โบปลูกอาทิตย์ละสามแผ่นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะประมาณ สิบกิโล สิบสี่สิบห้ากิโลเนี่ยค่ะอาทิตย์ละสิบสี่สิบห้ากิโลก็ ก็พอได้สนุกแล้วนะคะ <laughs> พอได้ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็ไม่พอขายเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่เก็บรอบก่อนไปหมดก็ลูกค้าก็ทักมาถามค่ะว่ามีผักไหมแต่ก็ไม่พอขายนะคะเนื่องจากว่าเมื่อกี้ ผลผลิตก็ ไม่ได้ตามที่เราหวังไว้นะคะเพราะว่าฝนตกแล้ว มันยืดมีบางส่วนที่มันขมโบก็ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้จัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะคะโบก็เก็บไว้กินเองนะคะไม่อยากเสียลูกค้าเดี๋ยวจะซื้อไปรอบนี้รอบก่อนๆซื้อมาอาจจะหวานกรอบนะคะแต่พอรอบบางรอบที่มันมีแบบรสขม หน่อยโบก็ไม่อยากจะจำหน่ายให้ลูกค้านะคะเพราะว่ากลัวเสียลูกค้า ซื้อมาสิบครั้งนะคะมาตายเอาตอนที่สิบเอ็ดนะคะผักขมเดี๋ยวลูกค้าจะไม่มาอุดหนุนอีกโบก็เลยเลือกที่จะเอา รสชาติแน่นอนดีกว่า นะคะดีกว่าแบบ อ่า ขาดทุน ขาดทุนทางไอ้นี่ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าขาดลูกค้าไปนี่ก็คือแย่เลยนะคะ โอเควันนี้ก็มาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะคะอาจจะไม่มีสาระมากมายนะคะแต่ว่าพอได้พูดคุยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะสำหรับใครที่ มีปัญหาแบบนี้ก็คอมเมนต์มา ฟังกันด้วยนะคะว่า จัดการกันยังไงบ้างนะคะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะขอให้ปลูกผักอย่างมีความสุขสวัสดีค่ะ